โห กระดาษทิชชู่คิมวันนี้มาจัดโปรดีๆนะคะ วันนี้ราคา 155 บาทค่ะ ยกลังนะคะ ราคานี้คุ้มมากค่ะ 20 ห่อเลยนะคะ เป็นขนาดไซส์ L ค่ะ ค่ะจำนวนแผ่นนะคะ 420 นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ค่ะตัวนี้ไม่เรืองแสงนะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ นี่นะคะได้ใบมาตรฐานสิ่งทอนะคะ GB/T20808 ค่ะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะค่ะในส่วนนี้นะคะสามารถใช้งานได้ดีมากเลยค่ะเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ ค่ะ นี่เลยห่อใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่และคนชรานะคะ สามารถเช็ดหน้าได้นะคะ เช็ดปากได้ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานนะคะ ใช้ดีอย่างนี้เลยค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ค่ะปลอดภัยนะคะตัวนี้นะ